โอ้กว่าจะขนเสร็จแม่งเป็นชั่วโมงอ่ะแบบ หลังโอ้ดูดีทุกคน เออใครเปิดมาเจอป้อมขนาดนี้ต้นเกมนี่ผมว่าช็อกตายอ่ะจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังติดตามชีวิตของผู้คนคนหนึ่งอยู่ครับ <laughs> ไม่รู้ว่าใคร ก็ต้องสวัสดีทุกคนกันก่อนเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเขาจะมีของให้ผมหรือเปล่า หายไปไหนแล้ววะ ดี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 เห็นผมปะวะทำไมเขาเปลี่ยนทางเดินวะเนี่ย จัดการเลยแล้วกันครับ น่าจะยังไม่เห็นนะ อืม อืมเอ้ย ชุดนี้ผมว่าก็โอ้โหใช้ได้ว่ะชุดนี้ผมว่าก็เท่ดีเหมือนกันนะ โอ้โหอะไรร้อยกว่า เหมือนจะเพิ่งฟาร์มมาเองฮะโอ้โห ชุดกระดูกไม่เก็บแล้วกัน <laughs> เอาไว้เขาบ้างดีกว่าก็ตอนนี้ผมว่าผมจะไปออกไปเปิดบัตรสักหน่อยนะครับเผื่อเราจะได้อะไรกลับมาบ้าง ห้องฟ้านี่ผมมาทุกทีเกลือทุกทีครับแต่ยังดีที่มันมีบัตรม่วงอยู่ เออ ปืนเอ้ยสปริงก็ยังไม่ได้เลย โอ้ กึ่งก็ยังดีครับแม่ ไม่ผมรู้สึกว่า มันเกลือเกลืออย่างว่าเวลาผมเปิดห้องเนี่ยไม่รู้ทำไม โอ้ยมีเห็นผม เอามีดฟันแม่งเลยเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยมีปืน อือหือเกือบแล้วที่เอ้ยมีเพื่อนอีกคนครับ ตามออกเฮ้ยมาแล้ว อืม โอ้ยจะเอามีดฟันสักหน่อย หันมาเห็นผมซะก่อน เก็บปืนก่อนเดี๋ยว บ้านหลังนี้เขาเพิ่งสร้างเหรอเฮ้ย เฮ้ยไม่มีปืนครับ อืมอยู่กันสองตัวอบอุ่นเชียว อืม อืมไม่ทัน <laughs> จะแกล้งเอามีดมาฟันสักหน่อยโอ้โหดันเห็นผมอีก เสียงเตาเผาหน้าเหล็ก อืม โอ้โหใช้ได้เลยนะเนี่ยปืนลูกกระสุนโอ้เอาเหล็กอุ้ยเฮ้ยเอากำเอาเลยออกมาด้วย โอ้โหเพื่อนรีบจัดเลยเหรอ โอ้โห ผมว่าเรารีบชิงก่อนดีกว่าครับ รู้สึกว่าจะคุ้มแล้วตอนนี้ แม่กะจะเอามีดมาฟันเล่นๆแม่ ใช้ได้เลยครับ โอ้ บงบัตรไม่เปิดแล้วงั้น <laughs> โอ้ยมีการถ้ำมองถ้ำมอง อืมถ้ำมอง คนไทยหรือเปล่า บ้านหลังนี้มันน่า raid มากเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ผมไม่ค่อยได้ raid ให้ใครดู มา เราลองสักหน่อยครับ กับบ้านหินหลังนี้ เหมือนชั้นในจะเป็นเหล็กเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมของมาพร้อมละ มาลอง test เล่นๆนะครับ คลิปมันจะได้ครบๆหน่อย มีทั้ง raid มีทั้งอะไรด้วย เดี๋ยวผมจะ เฮ้ย เฮ้ย มีการทำมองว่ะ มีปืนปะวะ เอามุมนู้นเลยดีกว่าครับ เพราะว่ามุมนู้นมัน เฮ้ย เฮ้ย มีปืน โอ้โห ทำไมแปะ โอ้ เอ้า เบื่อจริงๆเลยเวลาแปะระเบิดไม่ได้เนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้แหละผมว่าน่าจะโอเคละ แปะไปรัวๆ มีอะไรมั่งเอ่ย โอ้ มีคนนอนนะ เอ้า ตัวเมื่อกี้หายไปไหนอะ สงสัยเข้าไปในประตูครับ <laughs> โอ้ ถ้าจนขนาดนี้ผมเอาไปแค่ของดีกว่าครับ สงสารเขา เอาไปแค่ของในเตา เฮ้ย ผมเอาไปแค่ของในไอ้นี่ดีกว่า ดูดิ มีอะไรมั่ง โอ้ ไม่มีอะไรเลยครับ เนี่ยเขาเพิ่งมาเลย โอ้ สงสารว่ะ โอ้ย หนักเลย ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมลองระเบิดเขา น่าจะบิ้วแล้วแหละนะครับ ตรงเนี้ย ระเบิดเข้าไปเยี่ยมเขาสักหน่อย ดู โอ้ โอ้ ว่าไงเพื่อน เอาคนที่ผมยิงไปเมื่อกี้นี่หว่า อุ้ย มีอะไรครับ <laughs> ผมขโมยอะไรก่อน โอ้ สงสารว่ะ ให้ปืนเขาไปดีกว่าทุกคน โอ้ ดูแล้วผมระเบิดไม่ลงจริงๆ <laughs> โอ้ย มันมีใครระเบิดเหมือนผมบ้างวะเนี่ย <laughs> แม่งเสียระเบิดแล้วยังต้องเสียของให้คนที่เลดอีก โอ้ สงสารครับจริงๆ ผู้เล่นใหม่แบบที่เพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย แม่งระเบิดไม่ลงจริงๆครับ เดี๋ยวไม่มีใครให้เล่นด้วย เซิร์ฟมันจะน่าเบื่อกว่านี้ ช่วยๆกันฮะ <laughs> ผมก็จิกเข้ามา ทำไมบ้านเขามีอะไร เฮ้ย เขาเลดกัน โอ้โห ชิบหายแล้วเต็มเลยคน โอ้ บ้านนี้โดนเลดครับคุณดู มีคนนึงอยู่ข้างล่างผมเมื่อกี้ เดี๋ยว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 ผมว่าเราดูตรงนี้ก่อน ข้างหลังเรามีคนนึงอ่ะ ไม่น่าจะมีปืน เอาตัวนี้ก่อน โอ้โหระเบิดบัง ลงชาร์จเลยดีกว่าเฮ้ย ตัวนี้มันมีปืนปะเนี่ย เฮ้ย อืมล่วงหนึ่งครับยูซี่ล่วงแล้ว ไอตัวข้างหลังผมไม่น่าจะมีปืนนะไม่งั้นผมตายแล้ว เอาชุบชุบชุบ เออ หมดตัวข้างหลังนั้นเพื่อนเขาหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่ะทุกคนผมว่า เรามาช่วยแล้วเพื่อน ไม่รู้ใครครับด้วยความหวังดี
Don't hit me. I'm on your side.
I'm on your side เรา อุ้ยระเบิดยังเหลือฮะ แหมเราเก็บของเหลือก่อนครับทุกคน <laughs> ระเบิดฟรีเฮ้ย เอ้า what the แม่จะรอผมซะเลยพวกเดียวกัน โอ้โห แม่อารมณ์ร้อนจริงๆเดี๋ยวครับเก็บของก่อน แม่อยู่ดีๆเล่นระเบิดเฉยเลยผมไม่อยากระเบิดเขานะ แม่ น่าจริงๆเลยพวกนี้ เอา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  ไอ้เหี้ยโอ้ แม่งเอ้ย
Have any idea who it was you killed?
ได้ถ้าพวกนายต้องการสงครามเราจะมอบสงครามให้พวกนาย อืม พวกไหนไม่รู้อีกแล้วเนี่ย โอ้มากันเต็มเลยตอนนี้มั่วไปหมดแล้วครับ โอ้โหไม่ร่วงว่ะ โอเคร่วงสอง เฮ้ยมาจากไหนกันเยอะแยะเลยเนี่ยเมื่อกี้มันไม่เยอะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมยาก่อนเจ๊ระวังระวัง โอ้โหโอ้โห สถานการณ์ตึงเครียดแล้วฮะตอนนี้ โอ้แป๊บหนึ่งนะปั๊มยาก่อน ผมจะระเบิดไปเอาของคืนนะทุกคนแล้วใครมาไม่รู้เต็มไปหมดเลยตอนนี้ โอ้โหข้างบน โอ้ยเจ็บหนักแล้วข้างบนเฮ้ยเจ๊ โอเคร่วง โห มีพวกอื่นมาด้วยครับโอ้โหเอ้ยผมจะได้ได้ระเบิดไหมเนี่ย เอาระเบิดมาเต็มเลยตอนนี้ เราต้องเริ่มแล้วแหละทุกคน อืมเอาออกไปก่อน ผมจะมาทวงของผมคืนนะเมื่อกี้กึ่งผม แม่ง ไอ้พวกนี้อุตส่าห์มาช่วย ต้องเอาให้เข็ด เดี๋ยวก่อน โอ้ยชิบหายแล้วลูกซองอุ้ยดีนะเนี่ย แม่ไม่ตายได้ไงไม่โดนลูกซองอะ เอามาอีก อืมเรียบร้อยฮะ <laughs> เฮ้ยดูศพเต็มไปหมดเลยครับไม่รู้เข้ามาจากไหนกันนักหนา เดี๋ยวผม อื ม ผมต้องเคลียร์รอบๆก่อนครับ จะได้ขึ้นข้างบน โอ้โห ทุกทิศทุกทางเลยฮะ เอาไงดีวะ ระเบิดก็อยากจะเลด อืม ซิกแซกดีเหลือเกิน เราต้องเริ่มปฏิบัติการแล้วล่ะคนดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ระเบิดอยู่ที่เจด้วยส่วนหนึ่ง ของผมมีเจ็ดลูกเองในตัว รอเจเขาปั๊มยาก่อน โอ้โห เออ สวย ตอนนี้คนเริ่มพุกแล้ว อืม อ๋อนี่นี่นี่ตอนนี้แหละ นี่ มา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  ได้เลิกได้ชัยแล้วครับทุกคน ว้า พวกเองเมื่อกี้ แม่ง อุตส่าห์หวังดี เอาของข้าคืนมา อืม อืม แปะติดเหล็กด้วย อืม โอ้โห เขาอุดแล้วนี่หว่าตรงนี้ เปิดไปเลยแล้วกันครับ อืม ผนังอีกผนังจริงด้วย โอ้ย เดี๋ยวนะ เคลียร์ของก่อนครับ แม่ง นี่ไงกึ่งผม โอ้โห แต่ชุดเหล็กผมมาดีอยู่ไหนวะ อืม ของ โอ้โห ในตู้ก็ยังไม่มีอะไรครับ เขาอุดด้วยฮะ ตรงนี้ผมว่าแล้ว แม่งเอ้ย เจาะจากข้างบนดีกว่า ผมว่าผมจะขึ้นไปเจาะข้างบนว่ะทุกคน ไอ้ตรงนั้นเมื่อกี้ผมยิงตาย คนที่ตายน่าจะมีของฮะ <laughs> พอนึกไปนึกมาผมเริ่มสงสัยแล้วเนี่ย <laughs> เหมือนเขาโดนลุมอยู่ฝ่ายเดียวครับ โอ้โห ผนังแม่งเฮี้ยนเลย ดูฮะ เอ้า โอ้โห มาจากไหนนักหนาวะเนี่ย นี่ไงมีศพอยู่ครับ ที่ผมยิง เอ้า โอเค เนี่ย โอ้ สิบลูกก็ได้ผนังแล้วครับ สิบเอ็ดลูก ก็ได้ ก็ได้บิวเขาแล้วเนี่ย อ๋อ รอ เออตาย เตรียมวางบิวเลย เอ้า เอ้าบิวไม่แตกเหรอวะ เอ้าบิวไม่แตกเฉยเลย เมื่อกี้น่าจะ ผมน่าจะแปะบนกล่องครับเขาเลยพอกล่องแตกแม่งอีกลูกหนึ่งเลยไม่ระเบิด โอ้ แต่สิบลูกก็ได้บิวเลยครับ แต่ผม ไม่อยากทำเขาแล้วว่ะคนดู เหมือนเขาโดนลุมอยู่ฝ่ายเดียวครับ เหมือนเขาเนี่ย ใช่ใช่เนี่ยเจก็ยังรู้เลยครับ ตรงเนี้ยครับ แต่ผมไม่อยากทำเขาอะ <laughs> สงสาร ก็ผมตัดสินใจไม่ทำบ้านเขานะครับ เพราะว่าผมได้ของกลับคืนมาหมดแล้วนะครับ เนี่ยของในตัวเจ๊อะไรผมก็ได้คืนมาหมดแล้ว พวกชุดลงชุดเหล็กได้มาเพิ่มด้วย ก็เราปล่อยเขาไปดีกว่าครับ เพราะว่านั่นแหละนะครับ ให้ผู้เล่นใหม่เขาได้เล่นมั่ง ข้างหน้าผมเหมือนเห็นคนคนหนึ่งเลยฮะคนดู ฝั่งนู้นก็เหมือนจะมีอีก นี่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 ออกไปแล้วฮะ โอ้โห damage ไม่ขึ้น โอ้โห ต้นไม้บัง อุ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บหนักแล้ว แม่ต้องซ้ำให้ตายฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ นัดเดียวก็ตายแล้วนะ โอ้ งานเข้าแล้วฮะ อย่างงี้ โอ้ย อยู่ไม่ได้แล้ว อะไรเนี่ย แม่งล่อผมมาแดกชัดๆ โอ้โห โอ้เต็มเลยครับทุกคน ชิบหายแล้ว ตายแน่เลยว่ะ โอ้ย เออล่วงไปหนึ่ง โอแคนเดิมเลย เฮ้ย โอ้ แม่งเอ้ย ตัวนี้ก็มีปืนนี่ว่ะ โดนซะละ ไม่รู้ยังอยู่เปล่านะครับ รอบนี้ผมเอา คิว บี มาเล่นๆแล้ว ถ้าตายก็ ให้พวกเขาไปคราฟมาเล่นกันบ้างนะครับ โอ้โห โอ้ยโคตรเยอะเลยคนดู เอาจริงนะ คิว บี ก็ผมก็พึ่งอะไรไม่ได้เลยนะครับ อยากได้ เอ เค มากกว่า โอ้โห เยอะเกินว่ะ โอ้โห ไม่ทัน โอ้โห อุ้ย ตัวนู้นเจ็บ position เขาเยอะครับ มีที่หลบเยอะเลย โอ้โห เอ้า ทำไมยิงไปตรงๆไม่โดนวะ อุ้ยเจ็บ โอ้โห เล่นยากครับ ยิบหายแล้ว เขาตั้ง position เล่นแล้วครับ มา มา ไม่มีทางเลือกแล้วฮะ อยากได้อยากโดนก็เข้ามา โดนรุมแล้วครับ คราวนี้ มา ทุกคนตายก็ตายครับ เราตายอย่างมีศักดิ์ศรีแล้วกัน บ้า อย่ารอช้าพวกเองเข้ามาลูด เฮ้ย ตรงนี้ตัวนึงวะ โอ้ย ไม่ทัน โอ้โอ้ย ไปไหนหมดแล้ววะ พึ่งพาไม่ค่อยได้แล้วฮะ คิว บี ผมใช้ ยู ซี ดีกว่าครับ โอ้โห หายแล้ววะ เฮ้ย นู่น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 เจอแล้วฮะ อยู่ฝั่งนู้นกัน อ้าว เฮ้ย ได้ยินเสียงปืนนะครับ นี่นี่นี่ยิงกันแล้ว โอ้โห แต่ประเด็นคือพวกเขาเยอะมากเลยว่ะ ผมคนเดียวแม่ง โดนรวบตลอดเลยครับ แม่งโดนกินหัวกินท้ายอ่ะ อืม เอา คิว บี ผมไปยิงละ รู้หรือเปล่าว่าเจ้าที่มันแรงนะ คิว บี ก็บอกนั้นน่ะ <laughs> โอ้โห แม่ง นึกว่าขบวนพาเหรด ขบวนรถแห่ เจ้าที่แรงนะบอกแล้ว คิว บี ก็บอกเนี้ย คิว บี อยู่ไหนวะ นี่นี่ตัวนึง เออล่วงสาม เฮ้ยอ้าว คิว บี บอกว่า โอ้โห โดนโดนโดน ไหนวะ เอา เอาไปไหนวะ เออเอ้ย โอ้โห ตกใจหมดเจ๊ อ๋อ บอกแล้วว่าเจ้าที่มันแรง เออ ไหนใครบอกอิ่มเมื่อกี้ ใครบอกอิ่ม เอ้ยยังไม่ทันถึงบ้าน อย่ารีบ อย่ารีบ เจ้าที่มันแรง ไปไหนแล้ว หมดแล้ว โอ้ หมดแล้ว เฮ้ย ข้างล่างวิ่งมาตัวนึงครับ โอ้เยอะจริงฮะ บอกเลยอันนี้ นู่นข้างล่างวิ่งมาแล้วครับ นี่แน่
Follow me.
อันนี้น่าจะคนละพวกครับ น่าจะตามมาสอดรู้สอดเห็น โอ้โห เจ็บหนักเหมือนกันครับ เกือบครับ ดีว่ามี position เล่นเมื่อกี้ก็ ถ้าเป็นโล่งๆผมก็ไม่รอดเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามัน <laughs> มันไม่มีพื้นที่เล่นเนาะ ยังดีที่มันได้ถ้ำมาช่วยเราเมื่อกี้ โอ้โห เกือบไปครับ ต้องรีบเคลียร์ของแล้ว <gasps> หายใจไม่ทั่วท้อง โอ้โห เกาะกระดูกเพียบเลย แต่ผมจะเอาปืนก่อน โห ของเต็มเลยนะเนี่ย เป็นเล่นไป เขาไปยิงใครมาด้วยวะเนี่ย โอ้โห ศพอยู่ไหนหมดนี่เฮ้ย เฮ้ย เอ้า พวกเดิมเลยนี่หว่า เฮ้ย อื้อหือ เฮ้ย เติมไวจังวะ บ้านอยู่แถวนี้เหรอ ชิบหายแล้วมาดู บ้านเขาน่าจะอยู่แถวนี้ครับ โห ยูซี่เอ้ย เอา เอาชุดมาจากไหนอีกเนี่ย ไอ้ตัวนี้ผมยิงตายไปเมื่อกี้หรือเปล่าวะ ชื่อคุ้นๆ แต่ทำไมแต่งชุดเต็มมาอีกแล้ววะ โอ้โห แล้วของอย่างเยอะเลย ชื่อเหมือนกันเหรอ โห เก็บไม่หมดครับอย่างงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊แป๊บนึงผมเจ็บชิบหายเลย ขอปั๊มยาก่อนครับคนดู
Supplies are here.
เออ รู้แล้วแป๊บนึง จะตายแล้วเนี่ย โอ้โห แต่เยอะจริงครับ <laughs> ผมไม่นึกว่าเขาจะพูดจริงนะ เขาบอกไปลุมไปลุมผม เหมือนคนดูตอนนี้เขาเหมือนคนไทยเขาจะรู้เกือบทั้งหมดแล้วครับ ว่าเป็นผมนะ เขาบอกว่าไปลุมผมเอาเอาให้เขาได้คอนเทนต์หรือเปล่า โอ้โห ผมไม่นึกว่าจะมากันจริงๆ แต่เหมือนจะแคนเดียวนะ เหมือนเหมือนจะเป็นยิงลมแคนเดียวแต่โอ้โห โคตรเยอะ เหนื่อยครับ บอกเลยไอ้สองตัวนู้นทิปซี่จีกับโบอาก็ไม่รู้หายไปไหน ผมก็เลยต้องพาเจ๊ที่เฝ้าบ้านมาด้วยเนี่ย โชคดีครับ เกือบเปื่อยแล้วเราได้ของคืนละ บอกเลยว่าเจ้าที่มันแรง <laughs> รีบไปถึงบ้าน โอ้ นี่ไงไม่รีบ หมดแล้วอย่างเนี่ย โอ้โห เฮ้ย อะไรศพนี้สี่ร้อยกว่าเลย โอ้ผมเก็บไม่หมดแล้วครับ คนดูเสียดายชุดกระดูกมากเลย เนี่ยนะครับ ต่อให้เรายิงได้เยอะๆ มันก็ ตรงนี้แหละนะครับ ถ้าเราเล่นคนน้อยๆ เราก็พากลับไปไม่หมดอยู่ดีนะครับ ของมันก็เหลือเนี่ย ดูดิ แบบเหลือแต่ละศพ อื้อหือ โคตรเยอะเลย เสียดาย แต่แพทนี้เล่นยากจริงครับ เล่นคนเดียวผมโคตรเหนื่อยเลย โอ้โห ไปฮะ พอละ รีบไปดีกว่า ผมไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ ยังหาบ้านเขาไม่เจอ โอ้ย ได้ของคืน โอ้ ดีใจ โอ้โห เกือบเสียของครับคนดูดีที่ตามเขาทันนะ แหม แต่ตี้เขาเอาเรื่องอยู่ครับ เพราะว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ชั่วโมงบินสูงๆกันแล้วเนาะนะครับ เป็นแคนที่เขาเล่นกันเป็นงานละ แหม หืดขึ้นคอเลยครับ ยังดีนะครับ ที่กู้ของคืนมาได้ <laughs> บอกแล้ว คิว บี ก็บอกดีเจ้าที่มันแรง แต่ตอนนี้คนไทยเกือบทั้งเซิร์ฟรู้จักผมแล้วครับ ผม ผมว่ามันเริ่มไม่สนุกแล้วว่ะคนดูนะครับ จริงๆนะครับ เดี๋ยว ดูก่อนว่าเราจะเอาไงกันต่อเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ